สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ปาร์ตี้ฝ่ายค้าน แชร์ค่ากิน เสิร์ฟ 5 เมนู บรรยากาศชื่นมื่น ผ่านไปแล้วสำหรับงานเลี้ยงพรรคร่วมฝ่ายค้าน ภายใต้ธีม ฝ่ายค้านรวมใจ สรรสร้างชีวิตใหม่เพื่อประชาชน ที่โรงแรม SC Park เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม เหล่าบรรดาแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านมาร่วมงานและมาตามนัด บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 อย่างเข้มข้น ภายในงานเสิร์ฟ 5 เมนูประกอบด้วย น้ำสลัดงาญี่ปุ่น หอยนิวซีแลนด์อบชีส ซุปข้นเห็ด น้ำมันทรัฟเฟิล สเต็กปลาแซลมอน และข้าวเหนียวมะม่วงเป็นของหวานตบท้าย ระหว่างนั้น นายสงครามตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้าน ขอขึ้นร้องเพลงเป็นคนแรก เลือกร้องเพลงข้างหลังภาพ ตามด้วยเพลงไก่ตาฟาง และเพลงฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากนั้นนายสุทินขึ้นร้องเพลง รักแท้ในคืนหลอกลวง และเพลงมีเมียเด็ก ทั้งนี้ช่วงของงานเลี้ยงร่วมนั้น มีการยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้นายภูมิธรรม ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โดยนายสมพงษ์เป็นต้นเสียงร้องเพลง Happy Birthday และเป็นตัวแทนร่วมกับนายวันมูฮัมหมัดนอ กล่าวอวยพรวันคล้ายวันเกิดนายภูมิธรรม จากนั้นนายพิธาและนายพิจารณ์จากพรรคก้าวไกล ขึ้นร้องเพลง รางวัลแด่คนช่างฝัน ให้นายภูมิธรรมเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดในปีนี้ด้วย งานเลี้ยงครั้งนี้พยายามอยู่ภายใต้กรอบความพอดี ไม่ให้เป็นจุดโจมตี ทำให้บรรยากาศของงานเน้นรับประทานอาหารร่วมกันหลังการประชุม ตลอดช่วงปีที่ผ่านมา แม้หลายครั้งพรรคร่วมฝ่ายค้านจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ภาพภายในงานเลี้ยงที่ปรากฏทำให้เห็นว่าความเห็นที่แตกต่างไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ลดลง ความคิดเห็นที่แตกต่างกันไม่ได้เป็นปัญหาต่อการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่ต้องร่วมกันตรวจสอบรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ